ฮัลโหลแจ้งเหตุค่ะ
เหตุด่วนเหตุร้าย แจ้ง 191 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โถเอ้ยบัวแก้วอ่ะไม่น่ามาห้ามเลยรู้ปะพวกมันน่ะน่าจะโดนมากกว่านี้นะเนี่ย
โอ๊ยออนแค่เนี้ยนะเขาก็โดนเยอะพอแล้วนะ และอีกอย่างนะสองคนที่ออนหาเรื่องอ่ะเป็น
สองคนนั้นทำไม อ้ำอึ้งอยู่ได้
เออ ก็เขาเป็นลูกอบตเพื่อนพ่อนะสิ
เฮ้ยจริงเหรอ ตายแล้วสิ
ไงล่ะ
เฮ้ยแต่ก็ช่างมันเถอะก็พวกมันสมควรโดนแล้วไม่ใช่เหรอ จริงไหม เจ๊ เจ๊จ๋าเจ๊ เจ๊เว้ย
โอ๊ยออนใจะเย็นๆสิ จะเอาอะไรก็บอกมาเดี๋ยวเดินไปสั่งให้
มาแล้วจ้า ยังเสียงดังเสียเอายังลูก
โหเจ๊เรียกตั้งนานไม่ได้ยินเหรอ
เสียเอาอย่างมานี้
หน้าสวยๆอย่างหนูอะเจ๊ต้องน้ำนางเอกอะสิ
น้ำปลามั้ง
เฮ้ยไม่ใช่
<laughs> หูละหูละ หูละน้ำนางเอกน้ำอย่างน้ำส้ม ผิวจะได้ดี
ใช่แล้ว
แล้วบัวแก้วเอาอย่างจ๊ะ
หนูขอน้ำเปล่าค่ะ
น้ำปลา
น้ำเปล่าเจ
เปล่า
โอ้น้ำเปล่า
น้ำแข็งเปล่า
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
จ้า
โอ้ยเจ็บโอ้ยเศร้าแล้วล่ะวะ ป้าครับ มีหอมบ่ครับ
มีหอมใหญ่ก็มีหอมหน่อยก็มี
โอ้ มีมะพริกบ่ครับ
พริกก็มีพริกสวนพริกขี้หนูมีเบิด
เอ้ข้าสั่นผมเอากระเทียมครับ
เออ กวนกันตัวนี่ ถามหาหอมใหญ่หอมหน่อยหามหาพริกทุกอันทุกอย่างแล้วก็สิมาเอากระเทียมหมายความว่าจังได
ผมคือผมรอเล่นครับอย่าโกรธเด้ออย่าเขียดเด้ออันนี้
ล้อเล่นมันก็เครียดอีหลีนี่เว้ย
ต้องตอนละแค่โยแพ้ไปอยู่
เอ้า เล่นเล่นกับผู้ใหญ่เด้นี่เล่นกับผู้ใหญ่เด้นี่
ติงตอง
ก็สั่งผมสีแล้วยิ้มป่าดิเนาะ
อ้าว
ไปเหอะบัวแก้วขืนอยู่ต่อนะมีหวังได้ชกคนอีกแน่ๆเลย
สวยแล้วว่าเฮามื้อนี้
อะไรซวยใครซวยฮะ
ผมซวยครับ ซวยมาแต่โดนแล้วสะแม่ครับ
ก็เรื่องของนายไปบัวแก้วไม่อยากติดคุกข้อหาฆาตกรรม
มอเตอร์ไซค์ห่างสิ่ง ไม่ยอดหญิงโฉมยงก็หลงไหล
โอ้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 จะรีบไปไหนแล้วจ้าน้องสาว
นั่นน่ะสิ อยู่คุยกับพวกพี่ก่อนสิจ๊ะบัวแก้วจ๋า
เฮ้ย พวกมันเป็นใครอะบัวแก้ว
อ้าวทำไมบัวแก้วไม่บอกเพื่อนเลยจ๊ะว่าเราเป็นแฟนกัน
เฮ้ย ไม่ใช่นะ ก็สองคนเนี้ยเนี่ย เป็นครูสอนมวยอยู่ท้ายซอยอ่ะแล้วก็ชอบ หาว่าบัวแก้วเป็นแฟนกับมันอ่ะ
อ้าว อ๋อ ไอ้พวกบ้ากำลังซาดิสโรคจิตนี่เองนี่หว่าโถ่เอ้ย
แล้วรู้ไหมอ่ะว่าพี่อ่ะเป็นใคร
ใช่ พวกพี่นะ ไม่ใช่นักมวยกระจอกนะจ๊ะ
ใช่พวกพี่ไม่ใช่นักมวยกระจอก ขึ้นชกมาแล้ว87 ครั้ง แพ้คะแนนแค่ครั้งเดียว ที่เหลือนะแพ้น็อกตั้งแต่ยกแรกแล้ว
เฮ้ย พูดทำไม
มึงไม่พูดก็ไม่มีใครเขาว่ามึงหรอก
โถ่เฮ้ยนึกว่าจะแน่
เดี๋ยวพวกพี่ยังไม่ให้น้องไป
ทำไมต้องเชื่อด้วยฮะ
ไม่เชื่อก็ลองดูสิ
ขอโทษครับ ผมว่า อย่ารังแกผู้หญิงดีกว่านะครับ มีแต่ผู้ตัวใหญ่
มีตัวยุ่งจนได้ตัวเล็กก็ปัดเดียวเลยโอ๊ย
คุณป้าคะวันนี้มีขนมอะไรบ้างเนี่ย
โอ้ขนมป้าหลายตัวลูก กินขนมบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ดีดีเอาได้ละอ่ะ เลือกเอาเลยขนมมีเป็นลอยๆอย่าง
เอาลูกอมดีกว่า
ลูกอมกันนี่ลูก เนี่ย เลือกเอาเลย
เอานี่ดีกว่า เสร็จแล้วค่ะ
อันเดียวเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยเอาอันเดียวป้าก็ให้กินฟรีๆล่ะนะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้าป้าบ่เอาเงินน้ำดอก
ตรงนู้นเขามีอะไรทะเลาะกันหรือเปล่าคะน่ะ
เรื่องของผู้ใหญ่เขาอย่าไปสนใจ
โอ้ดูท่าทางน่าปวดหัวนะคะ
โอ้แน่นอนลูกป้ายังมาสนใจเลย
ปวดหัวจังเลยแค่มองก็ปวดหัวแล้วเนี่ย
เอาไปต้องไปสน
ก่อนแล้วกันนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ผม
พ่อมา
เดี๋ยวอ่ะเด้
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ มีอะไรเปล่าลูก
ไม่มีอะไรหรอกพ่อพอดีไอ้พวกหมาข้างถนนน่ะ
ฮะ
มันเห่าเอานะพ่อ
เราไม่มีอะไรลูก
ไม่มีจ้ะ
ไปงั้นลูกกลับกับพ่อก่อนดีกว่าเนาะ
ได้จ้ะไปกลับบ้านกับพ่อแล้วกันนะ
ครับ เอ้ยไอ้นี่ไอ้ไหเดี๋ยวมึงเอามอเตอร์ไซค์ลูกกูกลับด้วยนะเว้ย
ได้เลยครับผม
โอเคไปลูก
ยังหาจะไปใจจะใดนี่ กันใหญ่ใบใหญ่เงา เปิดโหจะได้นี่ เฮ้ยเฮ้ยหานี่ ดู คนตัวใหญ่ๆกว่าหมอไฟหายว่ะ
นาย
คำเมาส์ออนนี่คำเมาส์
นายคำเมา ขอโทษแล้วก็ขอบใจแล้วกันนะ
โอ้ โอ้ ผมไปต่อย เดี๋ยวก่อน ผมไปต่อย
เฮ้ยไปทางไหนกันนะ
แล้วคนร้ายไปทางไหนเนี่ย
เห็นหรือเปล่า
ถ้าจะไปทางนู้น
รู้หรือเปล่า
ไปนู้นนู้นทางนู้นโอ้โห
ตำรวจเว้ยตำรวจ ไปแล้ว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 
หาเรื่องต่อดีกว่า
เฮ้ย
ลูกพี่ อัดมาเลยได้ไหม
เฮ้ยดอนอยู่เฉยๆดีแล้ว
โธ่ ลูกพี่ไม่เห็นหรือไงมันยามน้ำหน้าพวกเราชัดๆนะ
ใจเย็นๆโถ่เอ้ยเรายังมีโอกาสหมอเยอะแยะ
มันเขี้ยวมันอะ งั้นเอางี้ เรากลับ ค่ายดีกว่า ไปหากินเหล้ากระแทกปากให้อร่อยจริงไหม
จริง
ไปก่อนนะมึง
เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องคนอีสานบ้านเฮา มามวนมากันนำกันมาฟ้อนมาย้อนมาแนำกันเด้อกับลูกทุ่งเมดเล่สนั่นเมือง
ฝั่งโขงเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงค่ำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำฮักเหมือนฟ้าเรียกเอิน ตีกองน้ำเพลิดเพลินเอตุมเตอตอนสีวังละเวินเดี่ยวมาขอฝากเสน่ห์พี่ลอยลอง ลองลอยไปทั่วทาราสะกดละไปบนพี่ยาลอยลงมาหาน้องเวินเวินตีขี้กองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตอเตินสีวังละบ้านตุ้มเตินตุ้มเตอเตินสีวังละบ้านตุ้มเตินละตีเป็นบาทยาวๆที่ข้าผู้เยินเยินก็ตีละอื่นใส่แฟนละคิวแล่นแข้งละขันบ่แม่นแฟนไผคิวแล่นแข้งละขันบ่แม่นแฟนไผก็ให้พี่สายบ้าหาอวยตามาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่อวยทางพี่ผู้ทางพี่ มีคู่ซ้อนนอนเคียงเราไปก็เลยบ่คืดอยากใดโอ้ยใจเจ้าบ่ห่วงนางพัวดอกตางเจ้าผู้ตางน้ำคำพัวดอกตางผู้ตางน้ำคำละมวยผมดอกไอ้กกผมดำสิโอแล้วมาลงฟอนลงฟอนผู้ลงฟอนไอ้ลงฟอนไม่ลงฟอน ลำลำก่อนงามงอนมาฟอนกันก่อนลำลำก่อนงามงอนมาฟอนก่อนนะ ลีลาเหมือนดังหงเฮินอีสานลำเพลินอรซ้อนอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรซ้อนอ่อนแอน
ซอยซอยผักกระเดากินกับลาบปลาสูตรผู้ใดหนาบูดผู้นั้น
ตีขี้กองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตอเตินสีวังละบ้านตุ้มเตินตุ้มเตอเตินสีวังละบ้านตุ้มเตินตีเป็นบาทยาวๆที่เขาผู้เยินเยินก็ตีละอื่นใส่แฟนคิวแล่นแข้งขันบ่แบนแฟนไทยคิวแล่นแข้งขันบ่แบนแฟนไทยก็ให้พี่สายมาหาอวยตามาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่อวยทางพี่ผู้ทางพี่
เอาสิตายกินแต่เราบ่รู้จักขายขวดี
ม คู่ซ้อนนอนเคียงเราไปก็เลยบ่คิดอยากใดโอ้ยใจเจ้าบ่ห่วงนางพัวดอกตางเจ้าผู้ตางน้ำคำพัวดอกตางเจ้าผู้ตางน้ำคำมวยผมดอกไอ้กกผมดำสีโอแล้วมาลงฟอนลงฟอนผู้ลงฟอนไอ้ลงฟอนไม่ลงฟอน ลำลำก่อนงามงอนมาฟอนกันก่อนลำลำก่อนงามงอนมาฟอนก่อนนะ ลีลาเหมือนดังคงเกินอีสานลำเพลินอรซ้อนอ่อนแอนอีสานลำเพลินอรซ้อนอ่อนแอน
ห้ามนางเด้อ ซอยซอยเขาสิตายกินแต่เราบ่รู้จักขายขวด พอแต่เห็นของสวดน้ำลายเหยโยดโยดนี่ก็ซอย
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ทางโคราชกำลัง
ครับชื่อ
หาวิธีทำน้อยหนา
ตาดีครับนี่คำเมาน้องชายครับ
อะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณหลายค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ ลูกหลานรับแขกรับคนซอยกันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขึ้นบ้านใหม่ด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
รอทุกคน
มันเป็นคนหัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมได้หรือเปล่าครับ
สวัสดีครับพี่ครับขอบคุณหลายๆด้วยเด้ออู้ดอกไม้ดอกบักใหญ่เลย
ครับ
ขอบคุณครับ หน้าตาก็รอดอกไม้ก็ดอกเอาบ่เห็นเนี่ยเหรอแม่
แขกเยอะเลยนี่แขกกำลังมาเยอะเนี่ยพ่อไปไหน
ใจหายอีหลี
พ่อ พ่อ
ว้าย
อุ้ยพ่อ
เจ้าของแท้ๆก็บ่มา
กินเหล้าอย่างเดียวเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
โอ้ยนึกว่าให้กระเป๋าด้วย
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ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 
ครับ
ครับครับโอ้ย
อีหลีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณหลายๆ
เชิญเลยครับเชิญเลยข้างในเลยครับ
สบายเลยเด้อ
เลือกโต๊ะ
คุณประเด็นครับ
สวัสดีครับ
คุณชายกันมา
แสดงความยินดีน้ำเด้อค่ะเด้อท่านอบต
ขอให้ร่ำรวยรวยเจริญนะครับขอบคุณคุณบัญชัยครับ
บ่ค่ะงาม
ครับดีครับ ครับโอ้
ตัดออกมาจากสวนทั้งเบิดค่ะ
โอ้สวนลุงมี่เลยบ่โอ้
อันนี้เขาเรียกว่าเล็บมือนาง
บอกครับ
แนะนำหมู่พวกเพิ่นมาประชุมกันพอดีเลยพามานำค่ะไปเฮ็ดธุรกิจร่วมกัน
ครับ
เจ้าเห็นบ่เพิ่นสมซื่อสมเสียงเห็นยามใดกันสุปีสุสาน
โอ้ย
แม่นี่ก็ปากหมาเนาะ
ปากหมา เอาลูกเอาขอเชิญขอเชิญครับส่งกันให้
ครับเด้อ
ประแดกประดาประจำ
อาหารการกินบกพร่องกับเบิ่งแย่งเอาเด้อครับเด้อ
ปวดหัวจังปวดหัวจังปวดหัวจังรู้ละปวดหัวจัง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 รู้ละปวดหัวจัง ไปโรงเรียนก็ปวดหัวตุยตุย เพื่อนชวนคุยหนูเลยถูกครูตีไม่คุยกับเพื่อนเพื่อนโกรธด้วยสิแค่เพื่อนซีหนูเลยหลบครูคุย คุยจะลืมครูให้โจทย์ใหม่ ไม่เข้าใจหนูเลยรีบคุยคุยสอบไม่ผ่านกลับบ้านโดนลุยคุณพ่อก็ตีคุณพี่ก็ลุยคุณแม่ก็ ลุงมาตีหน้าขึงขังปวดหัวจังปวดหัวจังปวดหัวจังรู้ละปวดหัวจัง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 รู้ละปวดหัวจัง เอาอะไรมาแก้หัวปวดหน่อย แค่แบงค์ร้อยก็ยังไม่บรรเทาพอมาที่บ้านซึ่งมันกัดรองเท้าเลยต้องลากคู่เก่าละนะ ตอนจะนั่งก็ปวดหัวทีที ด้วยวันนี้ไม่ได้หม่ำพิซซ่าจิตใจแกว่งน้องแย่งตุ๊กตาตุ๊กตาบาร์บี้ที่ยืนโนบาน้องเอามาโยนเล่นต้นพังปวดหัวจังปวดหัวจังปวดหัวจังรู้ละปวดหัวจัง
โอ้ยครับหวัดดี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 ครับ
ใจ
โอ้ลูกว่า มื้อนี้ เป็นวันเกิด
ครับ
บ้านใหม่
ครับ
มาอำนวยอวยชัย แม่มึงแม่มึงมามอบของสะก่อนมามอบของสะก่อน มาอวยชัย ให้โชคดีมีชัยให้ร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
ไปหมดเลย
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ขอให้คุณพ่อคุณพี่จงโชคดีขึ้นกันด้วยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
เด้อสิเบิ่งดวงให้เด้อเนี่ย
ครับ
อย่าฝ่าเว้าเรื่องดวง
ไม่หยัง
มือว่านนี่โชว์ไว้เดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่าลูกให้คุยกันเนี่ย มือว่านนี่โซ่บ่ค่อยดี
มันสิว่าจังสั่น
ตำรวจเพิ่นไปหยอก เพิ่นบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผ แต่ว่ามื้อนี่มื้อขึ้นบ้านไว้
เนี่ย
มื้อนี่เป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่กับบ่เว้าเรื่องบ่ดี
ครับ
บ่เซินไปนั่งบ่
โอ้ยเชิญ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 อาหารกำลัง อาหารพร้อมหมดแล้ว
ลูก
อาหารพร้อม
ใจเย็นๆใจเย็น
จับอะไรพ่อ
อ๋อมันหิวบ่เอาไปไปไปเชิญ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  ไปเลยครับไปเลยเอาไปส่ง แน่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 โอ้ย เออ
อีหยังวะก็นั่นที่ละแม่ผมบ่ฮู้คือกันอีหยังวะ
แม่ดอก
อีอ้อยนี่
เพิ่นรู้ใส่ลูกไส้เฮาลูกไส้เฮามันรอ
คนมันมีเสน่ห์
เออ
มันคือพอ
รอคือพลอยนะ
ปวดหัวจังปวดหัวจังปวดหัวจังรู้ละปวดหัวจัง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 รู้ละปวดหัวจัง เอาอะไรมาแก้หัวปวดหน่อย แค่แบงค์ร้อยก็ยังไม่บรรเทาพอมาที่บ้านซึ่งมันกัดรองเท้าเลยต้อง ลากคู่เก่าละนา ตอนเช้าน้องก็ปวดหัวทีที ด้วยวันนี้ไม่ได้หม่ำพิซซ่าจิตใจแกว่งน้องแย่งตุ๊กตาตุ๊กตาบาร์บี้ที่ยืนโนบา น้องเอามาโยนเล่นจนพัง ปวดหัวจัง ปวดหัวจัง ปวดหัวจังรู้ละปวดหัวจัง ปวดหัวจัง ปวดหัวจัง ปวดหัวจังรู้ละปวดหัวจัง
ตัวอะไรเนี่ย
นั่นที่ล่ะ
ตัวเงินตัวทองเปล่า
โอ้โหไม่ใช่เหี้ย
เจ้าว่าข่อยคุ้นๆหนาดิ
นั่นที่
เคยเห็นเนี่ย
ฮะ
โอ้ ท่านนายกทักษิณ
นายกอบจทักษิณบักเชียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนึกว่ามึงสิบ่มาโอ้ ท่านเป็นนายกจะพูด
มาเป็นยังมาเป็นยัง
นอกเวลาราชการผู้ทอกันเพื่อนกันเซี่ยวกัน
เฮ้ยมาได้งานปีอย่างนี้ต้องมาอยู่แล้ว
แล้วเมียบ่มาบ่
เมียบ่มาเมียไปธุระต่างจังหวัดไปเยี่ยมญาติ วันนี้
เต็มที่เลยที่สัตว์ เฮ้ยอีหยังวะ
ไม่หยังกัน
ลูกชายเขาคือเป็นจังไง
ไปคิดว่ามีอาการไฟซับนั่นเลย
ลูกสาวมึง เฮ้ย เฮ้ย ปวกเพชรปวกเพชรปวกเพชรเขาเมา ผ้า ครอบครัวคุณนายกอบจ ไปนั่งโต๊ะไปอุ้ยไป เดี๋ยวอาหารการกินให้เรียบร้อยด้วยคือ ไปเชิญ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  โต๊ะทั้งผีเด้อครับเด้อ โต๊ะทั้งผีโต๊ะทั้งผี
เส้น
ไปต้อนรับแขกไปต้อนรับแขกไป
ได้ครับได้ครับ
ลูกสักสองคน
มันคือเป็นจังสัน มันเป็นสิได้เสียเงินหรอบ่ แต่ตอนข่อยกับเจ้ายังบ่ได้เสียค่าดองพ่อบาทบาทลูก
เจ้าเอาเปรียบ
นั่นที่ล่ะ หัวใจมันตรงกันแต่อันนี้หัวใจเขาตรงกันก็อาจจะบ่ได้เสียค่าดอง
แน่
เอ๊ ข่อยสิสอนให้ลูกเฮ็ดคือพ่อกับแม่
มันบ่ดีดอกคันเขามักเขาฮักกันก็ไปแต่งไปขอกันดีๆนั่นแหละ
เอ๊ะแขกมา
สิได้ลูกไฟแล้ว
แขกมาหลายปานนี้อาหารเฮาสิพ่อบ่เรา
จังหวะ